ก็อย่างที่บอกไปอะค่ะก็ดีใจแต่ว่ามันก็เป็นห่วงอนาคตหนังไทยค่ะ ว่าต่อไปจะยังไง เพราะว่า มันไม่ได้รับการดูแลมานานมากโอเคมะลิลาเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวัฒนธรรม แต่ว่าเรื่องอื่นๆอีกล่ะแล้วอีกอย่างอื่นอีกล่ะไม่ใช่แค่เรื่องทุนสร้างเนาะ คือมันอีกหลายอย่างอะกว่าที่ว่าเราจะรู้สึกได้ว่า เราได้รับการปกป้องแล้วก็สนับสนุนอย่างที่ควรจะเป็นนะคะ
การที่เรา ส่งสัญญาณไปว่าเราต้องการอะไรคิดว่ามันจะผลักดันวงการหนังไทยไปยังไงบ้าง
คือตอนรับรางวัลคือไม่ได้คิดอะไรมากคือตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าถ้ารับรางวัลเนี่ยเราคงไม่ต้องพูดขอบคุณทุกคนเยอะมากเพราะเราขอบคุณไปเยอะมากแล้ว เราได้รางวัลมาก็หลายครั้งแล้วอะค่ะแล้วเราก็จะขอบคุณไปขอบคุณเขาที่หลัง แต่คืออยากอาศัยช่วงเวลาตรงนี้แหละให้คนไทยหรือว่า ผู้มีอำนาจเนี่ยได้เข้าใจว่ามันทุกข์ร้อนยังไงมันลำบากแบบไหนคิดว่านี่คือสิ่งสำคัญมากกว่า
พี่โอล่ะครับ
ก็จริงๆ พอฟังในจุดนี้เนี่ยโอก็มาหวนคิดว่าเพราะว่าประเทศอเมริกาดังได้ก็เพราะฮอลลีวูดเกาหลีใต้ดังได้ก็เพราะวงการบันเทิง เพราะฉะนั้นวงการบันเทิงบ้านเราก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าใคร ถ้าอยากให้คนไทยได้รับการนิยม หรือว่าการยอมรับมากกว่านี้ บางทีวงการบันเทิงอาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งสื่อสารได้ง่าย แล้วก็ รวดเร็วขึ้นอะไร
สำหรับรางวัลเป็นอีกหนึ่งรางวัลภาคภูมิใจของเราเนาะ
ก็ดีใจมากครับก็ไม่ได้เล่นหนังมานานมากก็ขอบคุณนุชชี่มาก
ครับ
เป็นไงบ้างฮะ
ก็ดีใจค่ะดีใจภูมิใจมากอยู่แล้ว เพราะว่ารางวัลสุพรรณหงส์ก็เป็นรางวัลที่ทรงเกียรติมากนะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ อย่างที่บอกไปบนเวทีว่าทุกคนเลยที่มีส่วนร่วมกับภาพยนตร์เรื่องนี้รวมไปถึงคณะกรรมการด้วย แล้วก็อย่างที่จริง ๆ หลาย ๆ ท่านไม่ว่าจะนักแสดงหรือว่าอย่าง นุชชี่เนี่ยที่ได้บอกมาคือจริงๆมันก็เป็นภาพจริง ๆ ของวงการภาพยนตร์ไทยพี่ขวัญเชื่อว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือ ผู้กำกับคนเขียนบทหรือทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ไทยเนี่ยการที่จะยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็น ชอบอันหนึ่งที่อาลองบอกว่า คนที่อยู่ในวงการนี้เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่าเรารู้ดีว่า ธุรกิจเนี้ยอุตสาหกรรมเนี้ยมันอยู่ได้ยากขนาดไหน เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้อยู่ด้วยความรักเนี่ยมันอยู่ไม่ได้จริง ๆ และเพราะฉะนั้นคนที่ทำภาพยนตร์เนี่ยมันมองตาแล้วมันรู้ใจว่าเธอกำลังเจอกับอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝาก หนังไทยก็อยู่ได้ด้วยคนไทยนี่แหละค่ะไม่ว่าโลกนี้มันจะเปิดกว้างแค่ไหนก็ตามเนี่ยนะคะ แต่ว่าคนทำหนังไทยสิ่งที่อยากที่สุดก็คืออยากให้คนไทยได้ดู เพราะฉะนั้นก็ไปดูชอบก็ชื่นชมไม่ชอบติวิจารณ์ เพื่อให้อุตสาหกรรมนี้มันสามารถที่จะเดินหน้าแล้วก็พัฒนาต่อไปได้ค่ะ
ยาย่า
ค่ะ
ครั้งแรกกับสุพรรณ
<clears throat> ดีใจมากค่ะ ทุกอย่างแบบเป็นอะไรที่ใหม่มากๆสำหรับย่าค่ะ ไม่เคยเข้ามาอยู่ในวงการภาพยนตร์ไทยค่ะ ก็เป็นเรื่องแรก แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเป็นเกียรติมากที่ได้ยืนระหว่างแบบว่าทุกๆท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เรียกว่าติดใจวงการภาพยนตร์บ้างไหมครับ
ชอบชอบมากค่ะ มันเป็นอีกหนึ่งอย่างแล้วอย่างที่พี่สุขวัญบอกค่ะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วย passion ที่เราเห็น ได้ชัดมากทุกวันที่เราไปทำงานค่ะแล้วก็หวังว่าจะได้แบบว่าได้เล่นหนังเรื่อยๆค่ะ
พี่เวียค่ะ
ครับ
ผมด้วยครับ
ความสำเร็จนี้ค่ะบนเวทีภาพยนตร์ของเวียค่ะ
ครับ ครับก็อย่างที่พูดไปนะครับก็คือ ผมพูดในฐานะที่เป็น นักแสดงแล้วกันนะครับ คือ ผมทิ้งอาชีพตัวเองเนาะผมเป็นวิศวกรอะไรเงี้ยแล้วก็ตัดสินใจที่จะมาเข้าสู่วงการบันเทิงว่าเนี่ย ผมก็ต้องอยู่กับมัน นะครับแล้วพอผมอยู่แล้วเนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกที่จะรัก พอผมรักเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ไปต่อได้อีกในสายอาชีพอะไรเงี้ยแล้วก็อยากที่จะแบบ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็มีโอกาสได้ มีโอกาสที่ดีที่มอบให้ผมก็จะรับไว้หมดไม่ว่าจะเป็นละคร ภาพยนตร์พิธีกรหรืออื่นๆอะไรก็ได้ที่มันเป็นอาชีพที่เราเลือกแล้วนะครับเพราะเนี่ย ผมก็เต็มที่หมดในทุกๆสิ่งที่ผมได้รับอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ โอเค คือเรา เต็มที่กับมันแล้วเรารู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่จริงๆมันมาไม่ได้ด้วยตัวผมคนเดียวนะครับ ทุกๆคนก็คือช่วยมากๆเลยคือผมไม่ใช่คนเก่งนะครับผมแค่พยายามเพราะว่าจริงๆคนเก่งยังพยายามผมไม่เก่งผมก็ต้องพยายามมากกว่าเพื่อจะทำให้ รู้สึกว่าเราก็อยู่ถูกที่เราเลือกในสิ่งที่เราสังคมที่เราอยู่เนี่ยเรา ได้อยู่ที่ถูกที่ถูกทางของเราแล้วอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ครับ
อยากให้พี่เวียฝากถึงแฟนๆให้แบบสนับสนุนหนังไทยหน่อยฮะ
อ๋อครับจริงๆผมชอบดูหนังไทยมากครับ ผมว่าหนังไทยยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะ จริงๆผมไม่ได้บอกว่าต้องดูต้องบังคับให้ดูอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่า เราก็เป็นก็ประเทศเราอะเนาะนะครับเราก็ภาพยนตร์ไทยก็คือภาพยนตร์ของเราอะไรเงี้ยให้คิดซะว่ามันคือเป็นของทุกๆคนที่เป็นคนไทยละกันครับ ครับ